ได้
ค่ะ ตอนนี้เรามากินกาแฟ ชื่อร้านกาแฟว่า DRIP RIM LAY นะคะ ดริปริมเล ก็คือให้เข้ามาที่ถนนหัวหินซอย หกสิบเจ็ด ขับเข้ามาลึกสุดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ที่จอดรถของโรงแรมวีรันดานะคะ มันจะมีเขียนไว้ว่า parking หนึ่งสองเนี่ย เข้ามาจอดได้เลยนะคะ แล้วทีนี้การที่เราจะไปกินกาแฟแล้วก็ต้องเดินไปนิดนึงจากที่จอดรถ อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านกาแฟเนี้ยมันจะอยู่ที่เดียวกับร้านไอ้โรงแรมวีรันวิรันวิรันดาโฮเทล วีรันดาลอดจ์นะคะ นี่ไปทางนี้ อันนี้น่าจะขึ้นชื่อเรื่องกาแฟดริป ไม่ต้องเถิบมาทางนี้หน่อยนะคะเขาไม่ใส่หน้ากากดึง <laughs> นี่นะคะ จะเป็นสไตล์แบบว่า eco lodge นิดนึง จะมีต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็กาแฟร้านนี้จะเป็นร้านที่ติดทะเลเลยนะคะ จะเป็นสไตล์แบบดริปเอาอะดริปนี่มีกิจกรรมทางน้ำด้วย
ทางอากาศเล่น
ทางอากาศพูดผิดไหนล่ะ
นี่โรงแรมเหรอเนี่ย
ไหนวะ
จะไปนั่งโรงแรมเหรอเนี่ย
ฮะ ใช่
มันว่ายได้เหรอ
นี่นะคะ เดินเข้ามาลึกสุดเลยข้างในนี้ ติดทะเลเลยนะคะ แล้วลงมาข้างล่างนี้นะคะ ระวังนะ เธอดูลูกด้วยนะ นี่ไง เราจะ มันใช่ร้านนี้เปล่า
ถามดิ
ใช่ค่ะ เอาเอาหุบร่มมาเอาเดี๋ยวมาม่าหุบร่มให้ลูกนะ พอก่อนนะคะ มันไม่แดดแล้วลูก เอ้าต้องออกไปข้างนอกเหรอ ต้องอ้อมไปข้างล่างใช่ไหม
ต้องอ้อมมา
ต้องอ้อมไปข้างล่างเหรอ จะอ้อมไปด้านล่างใช่ไหมคะ
ค่ะร้านที่ฝั่ง
อ่ะค่ะ
ในตอนเช้าเช้านี่มันเป็นโรงแรมก็ต้องลงมาทานอาหารเช้าค่ะ
อ๋อค่ะ
คือมันมีแขกที่พักที่โรงแรม
โอเค พี่ลุงเดินดีๆนะ โอ้ โอ้ ดูดิคะวิวนะคะ โอ้โห
ตรงนี้เหมือนทะเลหาดเลยก่อน
มาเร็ว เหม็นบุหรี่ค่ะ เร็วๆค่ะ นี่ร้านกาแฟอยู่นี้นะคะ อยู่นี่นะคะ ร้านกาแฟ นี่ นี่นะ นี่ เอามานั่งนี่ลูกมา หาที่นั่งก่อน หานั่งตรงไหนได้บ้างเนี่ยฮะ
นั่งตรงไหน
นั่งตรงนี้แล้วกันตรงนี้
มันแดดหมดเลย
มันมีกลางร่มกลางได้ไหมเนี่ย ร่มนี้กลางได้ไหม มันไม่มีที่นั่งเลยอะ นั่งได้อยู่ใช่ไหมคะพี่ลุง
หาดที่นี่สวยมากๆเลยนะ ถ้าเทียบในหัวหินเนี่ยหาดตรงนี้โอเคมาเล่นได้เลยแหละ หาดขาวเลยอะขาวกว่าที่อื่นอะ ขายแต่กาแฟเลยเหรอ กาแฟอย่างเดียวเลย
มาดูมาดูเมนูมา
ไหน เอาอะไรก็ได้ที่มันหวานๆนมเยอะๆ
มีขนมด้วยนะเอาไหม
เอาตามใจสั่งเลย
ฮะ นี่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 เอา
ไม่เห็นก็
พี่บราวนี่อร่อย
มาเลือก
ของไอ้นี่อร่อย
มีอะไรบ้าง
ไอ้ไหม
เราสั่ง dirty เธอเอา flat white ไหมล่ะ
ขนมกูซอง
เอา flat white ไหม
อะไรก็เอามาเลยมา
flat white
อะไรก็ได้ กินไม่เป็นอะ
ถ้างั้น
อะไรส้มดิน
คนนี้ไม่เคยเล่นล่ม ไหนหืม ดำแน่นอน มาทะเลแบบเนี้ยหนูดำแน่นอน มาเป็นผิวสีแทนเลยใช่ไหมตั้งแต่เด็กเลยไหม ฮะ สีแทนตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ อ่ะถือร่มเองแล้วเนี่ย อ่ะ ชิมเลย สีมันน่ากินดีนะเนี่ย
หน้าเวอร์ทำไง Dirty ค่ะ Dirty ค่ะ ดูสิคะเด็กดี Dirty ของหนูไง
ไม่ต้องนอนหรอกคืนนี้ กินนมแล้วก็ไม่ต้องนอนนะหนูนะ
อืม
อร่อยไหม เขาดริปเอาปะ
ใช่เธออยากกินอะไรที่มันไม่ใช่กาแฟไหมล่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ อิ่มแล้ว
เรามานั่งที่เขาแต่เขาจะแก้
สั่งกาแฟมาแล้วกินกาแฟแหละ
หวานมาให้นะคะถ้าเกิดจะหวานต้องเอาไปเติมน้ำเชื่อมอยู่หน้าร้านเขา เอาของเธอมาให้เราชิมมาให้
อ่ะชิมชิมชิมแต่พี่ลุงเอาให้คุณก็หน่อยพี่ลุง กาแฟไอ้เขาเอาแก้วผมให้คุณด้วยชิมหน่อย
ขอคนก่อน
อันนี้อะไรบ้าง
อันนี้มอคค่า
อันนี้อะไรลาเต้
อันนั้นลาเต้ อันนี้ dirty
Dirty มอคค่าลาเต้
โอเค ไม่ต้องนอนกันนะวันนี้ เนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ชิมไม่หน่อยหวานหวานอยู่หรือเปล่านะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเอ้ยดูหนูหนูจะแย่งหนูเธอกินแล้วเนี่ย
อือหือสำหรับเรามันอร่อยนะแต่มันไม่หวานเลยเธออาจจะไม่ชอบแต่เราชอบ
เอาเหรอ เดี๋ยวไปใส่ทางนั้นอ่ะ
พี่ลุงต้องไปเติมน้ำตาลแล้วล่ะ ถ้าพี่ลุงชอบหวาน